สวัสดีครับ กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลแม่สอด ขอแนะนำการเข้ารับบริการตรวจสุขภาพประจำปี กรณีนัดหมายเป็นหน่วยงาน ไปดูกันเลยครับ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแม่สอด ให้ไปที่กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม ณ อาคารตรวจโรคทั่วไป จุดที่ หนึ่ง ยืนยันตัวตนเข้ารับบริการ สามารถยืนยันตัวตนได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง ยืนยันตัวตนผ่านตู้ลงทะเบียนอัตโนมัติ โดยใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด สอง ยืนยันตัวตนโดยใช้สมาร์ทโฟน สแกน คิว อาร์ Code จุดที่ สอง ลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูล นำใบนัดให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและเช็คให้แน่ใจว่าเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจน ลงกระปุกเก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว จุดที่ สาม ซักประวัติและวัดความดันโลหิต เจ้าหน้าที่จะทำการซักประวัติของท่านในระหว่างวัดความดัน ก่อนวัดความดันโลหิตควรงดดื่มชา กาแฟ สูบบุหรี่ หรือออกกำลังกายก่อนวัด สามสิบ นาที กรณีมีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง สามารถรับประทานยาลดความดันโลหิตก่อนเข้ารับบริการได้ครับ หากความดันโลหิตสูงมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ ให้นั่งพัก สิบห้า นาที แล้วค่อยวัดใหม่อีกครั้ง จุดที่ สี่ Request Lab ยื่นใบนัดให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและดำเนินการ จุดที่ ห้า ส่งตัวอย่างและเจาะเลือด ยื่นใบนัดให้เจ้าหน้าที่พร้อมเขียนหมายเลขของสติกเกอร์ ลงบนถุงเก็บตัวอย่างและใส่ลงในกล่องด้านหน้าโต๊ะ เมื่อเจาะเลือดเก็บตัวอย่างเสร็จให้เดินไปที่จุดที่ หก ผ่านทางเดินข้างห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ให้หยิบเสื้อในกล่องหน้าห้องเอ็กซเรย์ จุดที่ หก เปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนเข้าเครื่องต้องไม่ใส่เสื้อชั้นในและเครื่องประดับสร้อยคอต่างๆ เมื่อเปลี่ยนเสื้อแล้วให้เดินกลับไปที่ห้องเอ็กซเรย์ จุดที่ เจ็ด เอ็กซเรย์ หลังจากเปลี่ยนเสื้อมาแล้วสามารถเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ได้เลยครับ ให้นำเสื้อที่ใช้แล้วมาใส่ลงในกล่อง เสร็จแล้วครับกับการตรวจสุขภาพไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ท่านสามารถเดินทางกลับได้เลย ผลการตรวจสุขภาพของท่านจะถูกส่งผ่าน ไลน์ Official คลินิกตรวจสุขภาพภายหลังรับการตรวจ สอง สัปดาห์ มาตรวจสุขภาพกับกลุ่มงานอาชีวเวชกรรม โรงพยาบาลแม่สอดกันนะครับ